น้องๆคงเคยได้ยินคำว่าชุมชนกันมาบ้างแล้ว วันนี้เราจะได้ทำความรู้จักกับคำว่าชุมชนกันให้มากขึ้น ทั้งในเรื่องความหมายและความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวกับชุมชนที่น้องๆอาศัยอยู่จะมีอะไรบ้าง เราไปเรียนรู้กันเลยครับ วันพรุ่งนี้ครูการดาจะจัดกิจกรรมพานักเรียนออกไปทัศนศึกษาในชุมชน ในห้องเรียนวันนี้ครูการดาจึงพูดคุยกับนักเรียนในเรื่องของชุมชน
วันนี้ครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้นอกสถานที่กันบ้าง
เราจะไปที่ไหนล่ะครับ
เราจะไปดูสถานที่ต่างๆในชุมชนกันค่ะ คุณครูคะคำว่าชุมชนหมายความว่าอะไรล่ะคะ เป็นคำถามที่ดีมากเลยล่ะเพลิน ทุกคนตั้งใจฟังครูนะคะ ชุมชนหมายถึงกลุ่มคนที่มาอาศัยอยู่ในบริเวณเดียวกันเป็นจำนวนมาก ช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน จนเกิดเป็นสังคมที่มีความมั่นคงถาวรค่ะ แล้วโรงเรียนของเราเป็นชุมชนไหมคะ ก่อนที่ครูจะเฉลย ครูอยากให้นักเรียนช่วยกันแสดงความคิดเห็นสักนิดก่อนนะคะ ว่าโรงเรียนของเราเป็นชุมชนหรือเปล่า มีใครบ้าง ประกอบไปด้วยอาณาเขตกว้างขวางแค่ไหน และสุดท้ายบอกด้วยว่า โรงเรียนอยู่ในชุมชนหรือเปล่า หนูคิดว่าอยู่ค่ะ ถูกต้องค่ะ โรงเรียนของเราเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนค่ะ
น้องๆครับที่คุณครูการดาบอกนั้นถูกต้องเลยแหละครับคำว่าชุมชนหมายถึงกลุ่มคนที่มาอาศัยอยู่ในบริเวณเดียวกันเป็นจำนวนมากช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันจนเกิดเป็นสังคมที่มีความมั่นคงถาวร
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆได้รู้กันไปแล้วว่าชุมชนหมายถึงอะไร คราวนี้ลองมาช่วยกันค้นหาคำตอบกันนะครับว่าการที่จะเป็นชุมชนได้นั้นจะต้องประกอบด้วยอะไรบ้าง ลองตอบกันดูนะครับ
ชุมชนนอกจากจะประกอบด้วยกลุ่มคนที่มาอยู่รวมกันเป็นจำนวนมากแล้ว ยังประกอบด้วยสถานที่ต่างๆด้วย ครูอยากทราบว่าสถานที่ที่ตั้งในชุมชน นอกจากจะมีโรงเรียนของเราที่ครูบอกแล้ว ยังมีสถานที่อะไรอีกบ้าง ลองบอกครูดูหน่อยสิ
ตลาดครับคุณครู
ทำไมเบิ้มถึงคิดว่าตลาดเป็นสถานที่ในชุมชนล่ะคะ
ในตลาดก็มีคนเยอะ แล้วก็อยู่ใกล้ๆบ้านของผมด้วยครับ
ถูกต้องค่ะเบิ้ม เก่งมาก ใครรู้บ้างช่วยกันตอบหน่อยค่ะ
วัดและสถานีตำรวจค่ะ
โรงพยาบาลด้วยครับ
พัดกับเพลินเก่งทั้งคู่เลยค่ะ ที่นักเรียนตอบมาทั้งหมดล้วนเป็นสถานที่ในชุมชนทั้งสิ้น เรามาดูภาพชุมชนของเรากันนะคะ นักเรียนลองสรุปให้ครูฟังอีกครั้งนะคะ ว่าชุมชนคืออะไร และส่วนประกอบมีอะไรบ้าง
ชุมชนคือกลุ่มคนที่มาอาศัยอยู่ในบริเวณเดียวกันเป็นจำนวนมาก ช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน จนเกิดเป็นสังคมที่มีความมั่นคงถาวร
เก่งมากค่ะทุกคน ส่วนสถานที่ต่างๆในชุมชนเป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกให้แก่ชุมชนนั่นเองค่ะ ซึ่งแต่ละสถานที่ก็จะให้ประโยชน์แตกต่างกันออกไป เอาละค่ะ เดี๋ยวทุกคนเตรียมตัวไปสำรวจชุมชนของเรากันได้แล้วนะคะ อย่าลืมนำกระติกน้ำไปด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับ
โอ้โห นักเรียนห้องครูการดานี่เก่งกันจังเลยนะครับ เราไปสรุปกันสักนิดดีกว่าครับ ว่าชุมชนประกอบไปด้วยสถานที่ใด และทำไมต้องมีสถานที่เหล่านั้นในชุมชน ไปทำความเข้าใจพร้อมๆกันเลยนะครับ ชุมชนหมายความว่า
กลุ่มคนที่มาอาศัยอยู่ในบริเวณเดียวกันเป็นจำนวนมาก ช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน จนเกิดเป็นสังคมที่มีความมั่นคงถาวร
นั่นหมายความว่าส่วนประกอบแรกที่สำคัญที่สุดของชุมชนได้แก่ กลุ่มคนนั่นเองครับ เมื่อมีกลุ่มคนมาอาศัยอยู่รวมกันจำนวนมากทำให้ชุมชนเกิดสถานที่ดังต่อไปนี้
สถานที่แรกในชุมชนได้แก่บ้าน บ้านเป็นสถานที่อยู่อาศัยของคนในครอบครัว เป็นสถานที่ที่เราใช้ทำกิจวัตรประจำวันของผู้ที่อยู่อาศัย เช่น ล้างหน้า แปรงฟัน อาบน้ำ รับประทานอาหาร หรือพักผ่อนนอนหลับ นอกจากกิจวัตรประจำวันแล้ว บ้านยังเป็นสถานที่ที่เราใช้ทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัวได้อีกด้วย เช่น การดูโทรทัศน์รายการโปรดกับครอบครัว ช่วยกันทำความสะอาดบ้าน ช่วยกันปลูกต้นไม้ หรือบ้านศูนย์รวมในการพบญาติพี่น้องก็ได้นะครับ ซึ่งบ้านแต่ละหลังก็จะมีสมาชิกหรือกิจกรรมที่แตกต่างกันออกไป แต่บ้านก็ถือเป็นสถานที่ที่มีมากที่สุดในชุมชน
สถานที่ต่อมาได้แก่ โรงเรียน แน่นอนครับน้องๆ ในทุกๆชุมชนนั้นจะมีกลุ่มคนที่มากมายหลายวัย ตั้งแต่เด็กไปจนถึงผู้ใหญ่ หรือวัยชรา ย่อมต้องเกิดสถานที่ที่เรียกว่า โรงเรียน คือสถานที่ให้ความรู้และอบรมสั่งสอนให้เด็กเป็นคนดี สามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ประกอบอาชีพในอนาคตนะครับ สถานที่ต่อมาได้แก่ วัด วัดถือเป็นสถานที่หนึ่งที่สำคัญมากสำหรับชุมชนนะครับ เนื่องจากวัดเป็นสถานที่ใช้ประกอบพิธีกรรมต่างๆทางศาสนา เช่น ทำบุญ จัดงานบวช จัดพิธีงานศพ จึงส่งผลให้วัดนั้นมีความสำคัญต่อชุมชนเป็นอย่างมาก
สถานที่สำหรับชุมชน สถานที่ถัดมา ได้แก่ โรงพยาบาลหรือสถานีอนามัย เมื่อมีชุมชนเกิดขึ้น ก็เท่ากับว่ามีกลุ่มคนมาร่วมอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ทุกชุมชนจึงต้องมีโรงพยาบาลหรือสถานีอนามัย เพื่อเป็นสถานที่สำหรับรักษาผู้ป่วย โรงพยาบาลหรือสถานีอนามัยจึงถือเป็นสถานที่ที่สำคัญมากอีกแห่งหนึ่งในชุมชนครับ